สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับค่ำคืนนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของวิกฤตพลังงานครับ วันสองวันนี้มีข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศนะครับว่าไฟฟ้าในกรุงเทพแล้วก็ภาคใต้นี่อาจจะ ดับนะครับ เนื่องจากว่าทางประเทศพม่านี่จะหยุดส่งก๊าซธรรมชาติจำนวน 1,100 ล้านลูกบาศก์ฟุตนะครับมายังประเทศไทยระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 12 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับวิกฤตไฟฟ้าจะ ประเด็นใหญ่วันนี้เนี่ยวันที่ 5 เมษายนจะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะตื่นตระหนกไปทั่วทั้งประเทศนะครับค่ำคืนนี้ได้รับเกียรติจาก คุณพงศักดิ์รัตนพงษ์ไพศาลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านที่2นี่ดร.ปิยะสวัสดิ์อมรนันท์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์ครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพลังงานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับขอสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีครับ
และสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับต้องให้รัฐมนตรีเริ่มต้นก่อนว่า จริงๆแล้วเรื่องนี้ซีเรียสขนาดไหนคนไทยเนี่ยเมื่อเช้าผมเห็นหนังสือพิมพ์บางฉบับก็บอกว่ารัฐมนตรีบอกต้องรับมือให้อยู่ไม่งั้นเนี่ย สถานการณ์ล่าสุดวันนี้เป็นไงครับ
ครับ คือตามแผนงานเดิมเนี่ยนะครับบริษัท Total เนี่ยต้องการซ่อมแท่น แก๊สธรรมชาติที่พม่าเนี่ยประมาณวันที่
ครับ
12 เมษายน
ครับ
นะครับซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่การใช้ไฟประเทศไทยเนี่ยมันใช้ประมาณ 15,000 เมกะวัตต์นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นใช้ไฟน้อยก็คงไม่เป็นปัญหาอะไร เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีการแจ้งมาว่าจะมาเปลี่ยนมาซ่อมเดือนมีนานะครับ
ครับ
ซึ่งก็เราก็ยอมไม่ได้เพราะว่าช่วงเดือนมีนาเนี่ยมีการใช้ไฟเยอะนะครับก็เลื่อนไปก็มีส่งการเจรจาไปผลการเจรจาสุดท้ายเนี่ยเลื่อนได้ช้าที่สุดเนี่ย ตามท่านเทคนิคผมไม่เข้าใจว่าเทคนิคคืออะไรนะครับคือก็อาจจะว่าแท่นขุดเจาะมันจะมีปัญหาไอ้แท่นที่จำหน่ายแก๊สจะมีปัญหาอาจจะพังลงมาหรือว่าท่อมันจะเกิดความเสียหายหรือน้ำปิ่นนะเขาพูดตั้ง
ครับ
3-4 เรื่อง ผลสุดท้ายก็คือต่อรองได้จากปตท.เนี่ยก็คือว่า จะซ่อมประมาณวันที่ 4วันที่4เนี่ยก็เป็นปัญหามากเพราะว่าเนื่องจากว่า
ครับ
กำลังใช้ไฟของประเทศเนี่ยครับประมาณ 26,500 เมกะวัตต์ที่เราต้อง
ประมาณการไว้
ประกันการไว้แต่กำลังผลิตไฟ
ครับ
ในวันเดือนเมษายนถ้าขาดแก๊สไปแล้ว
ครับ
1,100 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเนี่ย
ครับ
ไฟฟ้าจะหายไปถึง 6,400 เมกะวัตต์
เทียบเท่านะครับครับ
6,400 เมกะวัตต์เนี่ย เราก็เปลี่ยนใช้การใช้แก๊ส น้ำมันเตานะครับเปลี่ยนจากแก๊สไปใช้น้ำมันเตากับน้ำมันดีเซลเนี่ย
ครับ
ก็จะเหลือขาดไปประมาณ 4,100 เมกะวัตต์ทำให้ไฟที่ใช้จริงๆผลิตได้จริงๆเนี่ยเหลือประมาณ 27,000 เมกะวัตต์
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจะเหลือแค่ 500 เมกะวัตต์นั่นเองซึ่งในวันที่ 4 นะครับ ผลจากการเจรจาเนี่ยจึงเลื่อนไปได้1วันครึ่ง1วันครึ่งเนี่ยวันที่5เนี่ยจะมีการใช้ไฟจากประมาณการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยคือประมาณ
ครับ
26,300 เมกะวัตต์
ครับ
นะครับซึ่งก็จะให้มีช่องว่างเหลือ 700 เมกะวัตต์ตรงนี้ครับผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยดูฉาร์ตนิดหนึ่ง
ครับรัฐมนตรีโชว์ชาติครับเชิญครับ
นะครับ ฉาร์ตตรงนี้จะเห็นว่าการใช้ไฟเนี่ยถ้าเป็นว่าหยุดวันที่4เนี่ยมันจะต่ำจุดขีดต่ำสุดซึ่งเป็นจุดอันตราย
ครับ
ซึ่งทางการไฟฟ้าก็บอกว่าอันนี้อันตรายมากเพราะว่าการสำรองไฟฟ้าเนี่ย
เหลือน้อยมาก
เหลือน้อยมาก
ครับ
แล้วก็กำลังไฟฟ้าที่ผลิตด้วยน้ำมันเตากับน้ำมันดีเซลเนี่ยทำให้เครื่องจักรเนี่ยไฟฟ้าออกมาไม่ค่อยเสถียร
อืม
มันก็จะเป็นทำให้แรงดันต่างๆไม่สม่ำเสมอ
ครับ ขออนุญาตครับรัฐมนตรี
นะครับ ครับ
เชิญครับ
ซึ่งพอวันที่5เนี่ยก็จะเหนือขีดเล็กน้อย
ครับ
วิธีการถ้าวันที่5ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยมาประหยัดพลังงาน
ครับ
มาช่วยให้ reserve เพิ่มขึ้นจริงๆตัวเลขที่เหมาะสมเนี่ยครับก็คืออยู่ระหว่างที่
ครับ
1,500 ถึง 3,000 นะครับสังเกตว่าช่วงเมษานะครับ11
อืม
12 เมษาเนี่ยใช่ไหมการสำรองไฟจะสูง
ครับ ครับ
แม้ว่าดับไปแล้วเนี่ยการสำรองไฟก็ยังสูงอยู่เพราะการใช้ไฟน้อยนะครับถ้าเห็นตารางนี้จะเห็นว่าการใช้ไฟในช่วงของ
อืมครับ
เดือนเมษานะครับหลังจาก 12 แล้วเนี่ยการใช้ไฟลดต่ำเรื่อยๆจนกระทั่งถึง 14 เมษาสงกรานต์เนี่ยจะเหลือแค่
ครับ
15,000 เมกะวัตต์เท่านั้นเอง
อืมอันนี้ตามประมาณการครับ
นะครับ งั้นช่วงที่ประมาณการเนี่ยวันที่ 4 เมษายน 26,000 ก็ลดลงไปเรื่อยวันอาทิตย์นะครับจะเหลือแค่ 23,000
ครับตอนนี้เตรียมรับมือหนักคือวันที่5 เมษายน
วันที่ ครับทีนี้มาเลื่อนมาที่ 5 แล้ววันที่ 5 จึงเตรียมรับมือหนักที่สุดนะครับว่า
ครับ ครับ
จะป้องกันยังไง
แล้วตอนนี้ล่าสุด
ไฟฟ้าที่แก๊สที่ส่งมาเนี่ยนะครับ
ครับ
1,100 ล้านลูกบาศก์ฟุตเนี่ยทำให้โรงไฟฟ้าที่มีกระทบก็คือโรงไฟฟ้าราชบุรี
ครับ
โรงไฟฟ้าราชบุรีพาวเวอร์โรงไฟฟ้าไตรเอเนจีโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ
ครับ
โรงไฟฟ้าพระนครใต้โรงไฟฟ้าวังน้อยทั้ง6โรงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้การจ่ายไฟเนี่ยโรงไฟฟ้าราชบุรีส่วนใหญ่จะส่งไฟไปทางภาคใต้
ครับ
พระนครเหนือใต้ก็ส่งกรุงเทพมหานครครับ
ครับแล้วล่าสุดมาตรการรับมือเป็นหนึ่งครับสำหรับวันที่5
วันที่ 5 ล่าสุดนี่นะครับคือเราก็เรียกร้องให้ ประชาชนเนี่ยช่วยกันประหยัดไฟ ตามครัวเรือนนะครับตามห้างร้านตาม
ครับ
อุตสาหกรรมต่างๆให้ประหยัดไฟ
โรงงาน
วันนี้ก็ได้เชิญสภาอุตสาหกรรมมาพบเพื่อจะเรียกร้องให้อุตสาหกรรมช่วยกัน
ครับ
ก็ได้รับการตอบสนองดีมากนะครับก็เรียนว่าได้รับการตอบสนองดีมากประการแรกที่ขอร้องคือว่า การผลิต สินค้าต่างๆเนี่ยในช่วงวันที่5เนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะครับก็สินค้าที่ไม่จำproduct ที่ไม่จำเป็นเนี่ย
ชะลอไปก่อน
จะชะลอกันไปก่อน
ครับ
อาจจะไม่ต้องผลิตเต็ม 100% ก็อาจจะลดเปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับเราต้องการให้อุตสาหกรรมลดไปประมาณสัก 10% นะครับแต่ได้รับการตอบสนองดีเกินคาดครับอุตสาหกรรมยานยนต์บอกว่า จะทำการ ปิดวันที่ 5 เพื่อจะไปชดเชยวันอื่นเช่นอาจจะไปเปิดวันอาทิตย์แทน
ครับ ครับ
ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยเราเห็นว่าการใช้ไฟน้อยถ้าไปใช้วันนั้นก็จะทำให้ ช่วยการบริหารเรื่องไฟฟ้าได้ดีนะครับ
ครับ
อุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยเนี่ยก็ที่ผลิตเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยนะครับโรงงานเขาใช้ไฟฟ้าบนเพดานเนี่ยจำนวนหลอดสว่างแสงสว่างเยอะแล้วไฟฟ้ากระจักใช้พร้อมกันเขาก็จะปิดไฟบนเพดานซะ
ครับ
ก็ทำให้การทำงานเนี่ยใช้ไฟน้อยลงก็คิดว่า
ครับ
ช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ครับ
นะครับสำหรับ อุตสาหกรรมที่เป็นอย่างห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ
ครับ
การใช้ไฟเนี่ยเขาใช้ chiller ซึ่งผมคิดว่า กำลังจะนัดไปพูดคุยกันว่าตอนเช้าเนี่ยใช้ chiller เต็มที่เลยถึงเที่ยงเนี่ยแล้วก็ปิดเครื่อง chiller ซะปล่อยความเย็นออกมาอย่างเดียวก็ทำให้การประหยัดไฟในช่วงบ่ายเนี่ย จะดีขึ้นเพราะเราปิดการจ่ายในแก๊สแค่ตั้งแต่ตอนเที่ยง
ครับ
นั้นช่วง 4-5 ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยก็คิดว่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในวันที่ 5 ได้
ครับดร.ปิยะสวัสดิ์ในฐานะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ท่านประเมินการรับมือของรัฐบาลในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับให้การที่แท่นแก๊สมีปัญหาท่อแก๊สมีปัญหาหรือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้การจัดหาแก๊สเนี่ย
ครับ
มันหายไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เห็นมีข่าวทุกปี
มีข่าวอยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวใหญ่เหมือนครั้งนี้เพราะว่าผู้บริหารจัดการในกระทรวงพลังงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตปตท.สามารถที่จะจัดการเตรียมการทุกอย่างให้ได้เรียบร้อย
ครับ ครับ ครับ
โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อประชาชนเพราะประชาชนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เรื่องเลยว่าปีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วไอ้ที่มันเกิดปัญหาใหญ่ๆขึ้นมาในอดีตเท่าที่ผมจำได้เนี่ยก็มีไม่กี่ครั้งนะครั้งหนึ่งก็คือสมัย
ครับ
ท่านนายกเกรียงศักดิ์ที่น้ำไม่พอตอนนั้นเรายังไม่มีแก๊สและสมัยท่านนายกชาติชายที่
โอ้อันนั้นนานมากเลยหลายสิบปี ครับ
กำลังการผลิตสำรองไม่พอ
ครับ
ครั้งนี้เนี่ย กำลังการผลิตสำรองพอเพียง
สัก กี่เปอร์เซ็นต์ฮะดร.ปิยะสวัสดิ์ติดตามดูตอนนี้ประเทศไทยเรา
ตอนนี้ 15-20% กำลังผลิตสำรองไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือแก๊สไม่มาไงครับแก๊สไม่มาก็เลยต้องใช้เชื้อเพลิงอย่างอื่นแทน
สำรองกำลัง ครับ ครับ
ทีนี้ไอ้โรง
เพราะพึ่งพาก๊าซธรรมชาติสูง 70% ของการผลิต
70% แต่ว่าโรงไฟฟ้าที่ใช้แก๊สเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพอแก๊สไม่มาแล้วเนี่ยใช้อย่างอื่นไม่ได้นะ
ครับ เปลี่ยนพลังงาน
ถ้าเป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อน
ครับ
ก็ใช้น้ำมันเตาได้เพียงแต่ราคามันแพงกว่าเล็กน้อย แล้วโรงไฟฟ้าพลังความร้อนที่อยู่ในระบบของกฟผ.เนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 4,000 เมกะวัตต์ถ้าเป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมเนี่ย แก๊สไม่มาก็ใช้น้ำมันดีเซลได้
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่อยากใช้เพราะว่า
แพงกว่า
ต้นทุนอาจจะออกมาตั้ง
ครับ
9 บาทต่อหน่วยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ปีนี้เนี่ยเราโชคดีกว่าปีอื่นๆเพราะว่ามันมีแก๊สธรรมชาติเหลว
ครับ
LNG มันก็คือแก๊สธรรมชาตินั่นแหละ ที่เป็นของเหลวนำเข้ามาแล้วก็ทำเป็นแก๊สป้อนเข้าระบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ผมกลับว่าเป็นปีที่ควรจะรับมือได้ปีดีกว่าปีอื่นๆ
ไฟฟ้าผลิตได้ ครับ
เพราะว่าไม่มีแก๊สธรรมชาติเหลวเข้ามาและเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย แล้วก็การซ่อมเป็นการซ่อมครั้งใหญ่เนี่ย รู้มานานแล้วนะไม่ใช่ว่ามารู้เอาเดือนที่แล้วหรือว่าเดือน วันสองวันนี้รู้มานานแล้ว
ครับ
รวมทั้ง regulator ก็เก็บค่าไฟเผื่อไว้จากประชาชนตั้งแต่เดือนมกราคมแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเตรียมการเนี่ยจริงๆมันควรจะทำมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วในการที่จะเอา
ครับ
LNG เข้ามาในการที่จะเตรียมการเอาน้ำมัน ดีเซลเข้ามาหรือว่าน้ำมันเตาเข้ามา
ครับเดี๋ยวนี้ต้องให้โอกาสรัฐมนตรีตอบ
ในโรงไฟฟ้า
ครับ
ก่อนดีกว่าไหมฮะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
การเตรียม
ที่พูดเนี่ย
ท่านรู้นานถึงแค่ไหนแล้ว
คือมกราเนี่ยเขาแจ้งก่อนแล้วว่าจะซ่อม
ครับ
12 เมษายนอย่างที่ผมเกริ่นนำเบื้องต้นนะครับ
ครับ
จากการที่เกิดปัญหาแท่นขุดเจาะเนี่ย เนื่องจากว่า แท่นจำหน่ายแก๊สเนี่ยนะครับที่ส่งแก๊สมาเนี่ยมันเกิดปัญหารุนแรงที่อาจจะพังลงไป
ครับ
ซึ่งจะเกิดความเสียหายมากกว่าทั้งฝ่ายเทคนิคของโทแทลเนี่ยก็คุยกับปตท.ก็ถกกันนะครับเพราะต้องการรักษาให้อยู่ตามกำหนดเดิมตามสัญญา
ครับ
แต่เมื่อตกลงกันไม่ได้ต้องเลื่อนมาเพราะว่าไม่มีใครสามารถรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าเกิดพังลงไปเนี่ยครับ
ครับ
การปิดก็ซ่อม8วันเนี่ยก็อาจจะหายไปเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน
ใช้เวลามากขึ้น
มากขึ้นประการที่2นะครับวิธีการจัดการดูแลนะครับ แก๊สที่ส่งจากพม่าเนี่ย
ครับ
ความร้อนแตกต่างกันนะครับความร้อนที่
ยานาดามีสองเย
1,000 BTU ครับและอีกที่
ครับเยตกุล
เชตกุลนี่700 กว่า
แตกต่างกัน
เมื่อผสมกันแก๊สมาต้อง2ท่อผสมกันจึงเป็นแก๊สที่ทำโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้านี่ออกแบบมาสำหรับแก๊สสำหรับพม่าโดยเฉพาะ แก๊สฝั่งตะวันตก LNG เนี่ยไม่สามารถไปใช้ที่แก๊สพม่าได้เลย
เหรอฮะอ๋อ
การส่งไปใช้ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยที่ออกแบบมาแก๊สที่ฝั่งพม่าเนี่ย
ครับ
ก็สามารถใช้ น้ำมันเตาหรือดีเซลได้ดังนั้นที่หายไปที่ออกแบบมา6โรงที่ผมเอ่ยถึงเนี่ย
ครับ ครับ
กำลังผลิตถึง 8,400 เมกะวัตต์แต่ผิดจริงๆเนี่ยเนื่องจากแก๊สหายไปเนี่ยผิดได้ประมาณที่หายไปคือ 6,400 เมกะวัตต์
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจึงเอา6โรงเนี่ยนะครับที่สามารถทำได้2ระบบเนี่ยมา feed ด้วยน้ำมันดีเซล feed ด้วยน้ำมันเตาไปเนี่ยจึงทำให้หายไปเพียง
ครับ
4,100 เมกะวัตต์นี่ครับคือทุกอย่างเราก็แก้ตามหลักวิชาการทุกอย่าง
อ๋อครับ
คือ
ครับต้อง
ไอ้การซ่อมครั้งใหญ่เนี่ยในเมื่อรู้ว่าเป็นการเสียหายครั้งใหญ่เนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วนะครับว่ามันอาจจะไม่เสร็จในช่วง 12-20 เมษายนมันจะเหลื่อมออกมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะเตรียมการ
ครับยืดเยื้อ ครับ
ที่จะรองรับในกรณีนี้อยู่แล้วเพราะว่าไอ้การซ่อมที่ไม่เป็นไปตามกำหนดเวลาเนี่ยเป็นเรื่องปกติส่วนไอ้แก๊สที่ว่า
LNG ใช้ไม่ได้รัฐมนตรีบอกไม่
ฮิต ใช้ไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าในทางเทคนิคเนี่ย
ครับ
ถ้ามีเวลาดูให้ดีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่จะจัดการได้แล้วก็ยังมี
ครับ
โรงไฟฟ้าที่อยู่ทางภาค ตะวันออกเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ใช้แก๊สตอนนี้เป็น standby อยู่เฉยๆเป็น reserve เนี่ยก็เอาเข้าไปในโรงไฟฟ้าพลังความร้อน ก็สามารถที่จะทดแทนได้และอีกอันหนึ่งที่ต้องไม่ลืมนะครับก็คือว่าเราก็ยังมีโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก SPP VSPP
ครับ
ที่ใช้แก๊สอีกจำนวนหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเขาสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นได้ โดยใช้แก๊สป้อนเข้าระบบ ที่เป็นพลังงานหมุนเวียนก็สามารถผลิตเพิ่มได้
ครับ
แล้วไอ้ที่ใบอนุญาตไม่ออกเนี่ยถูกดึงเอาไว้เนี่ยก็อีกเยอะแยะไป ถ้าเผื่อว่าเอาไอ้พวกนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ทีนี้
เดี๋ยวดรจะให้
เรื่อง
เดี๋ยวก่อนทีนี้
นี้
SPP เนี่ย
เรื่องนี้นะครับ อย่างที่ท่านพูด
สั้นๆให้ดรบัณฑิตเดี๋ยวไม่
ทั้งพูดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องชี้แจงนิดนึง เรื่องไฟฟ้า SPP เรื่องต่างๆ ที่ถูกต้อง
เขาบอกช้าใบอนุญาต
ตามกฎหมายนี่นะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายก่อน
ครับ
เราเรียกมาใช้หมดแล้วไอ้จำนวนขาดเท่าไหร่เติมเท่าไหร่เราเรียกมาใช้หมดแล้ว
ใบอนุญาตไม่ออก
ที่ 4,001เนี่ยเราเรียกมาจนทั้งจนเต็มกลืนแล้ว
ครับ
นะครับ อย่างตัวอย่างเช่นบางปะกงเนี่ย มีกำลังผลิตถึง 3,000 เมกะวัตต์
ครับ
แต่เมื่อกฎหมาย EIA ออกมาใหม่เนี่ยไม่ผ่าน HIA เนี่ยครับก็ผิดได้แค่
สิ่งแวดล้อมไม่ผ่าน
1,800 วัตต์หายไปตั้ง 1,800 วัตต์
ครับ
เราไปทำไปผิดเติม 3,000 เมกะวัตต์เติมไปก็ผิดกฎหมาย
มันคือท่านรัฐมนตรีครับท่านรัฐมนตรีต้องลงไปดูในรายละเอียด
ครับ ครับ
เพราะว่า
ดูแล้วครับคือผมเรียกมาถามไม่ลงๆเลยครับ
ไม่
เพราะว่า
แต่ดรบัณฑิตเป็นคนกลางหน่อยนักวิชาการ
ผมเนี่ยต้องเรียกการไฟฟ้ามา
ท่านมองสอง
ถาม
เดี๋ยวครับเอางี้ดีกว่าว่า
ฝ่าย
SPP นะครับ SPP เนี่ย
ว่า นอกรอบ
สัญญา
อาจารย์ต้องพูดว่ามันเรื่องผิดกฎหมายเป็นเรื่องของกระทรวงอื่น ผมก็ไม่สามารถที่จะไปยุ่งได้
ไม่ใช่ ของท่านเองของ regulator เองเพราะว่า
ครับ
SPP เนี่ยสมมติรายนี้ มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้า 6 เมกะวัตต์
ครับ
ครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยอมรับ 6 เมกะวัตต์แต่ regulator ให้ใบอนุญาตเขา 5.5 เมกะวัตต์เขาอยากจะขอเป็น 6 เมกะวัตต์บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปบอกให้เขาขายเพิ่มเนี่ยเขาขายไม่ได้นะอันนี้เป็นคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ถ้าเกิด รัฐมนตรีไปสั่ง regulator ก็จะมีปัญหาอีกนะครับ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่คุยกันได้เพราะว่า
ไม่ทราบ
regulator เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็น regulator ที่มีความเป็นอิสระเหมือนกสทช.เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีพลังงานอยู่แล้วเพราะว่างบประมาณของ
ครับ
regulator ก็ต้องผ่านท่านนะครับ
ให้ดรบัณฑิต
ผมขออนุญาต
เชิญครับ
ดูในสองระยะ
ฟังสองท่านแล้วเป็นไงท่าน
ผม
รัฐมนตรีปัจจุบันอดีตรัฐมนตรี
ครับผมอยากจะ เจาะจงอยู่ที่ว่าในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี้ก่อน
ครับ
นะครับผมคิดว่า
วิกฤตไฟฟ้าเนี่ยวันที่5
ในส่วนที่เราได้ รับฟังจากทางกระทรวงเนี่ยประเด็นที่หนึ่งทางด้าน
ครับ
supply side เนี่ยก็ได้มีการดูว่าโรงไฟฟ้าไหนที่ขาดก๊าซไปสามารถเอาน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลมาเพิ่มเติมได้อันนี้ก็กรณีแรกที่ช่วยให้
ครับ เต็มที่ยัง
ทางด้าน supply เนี่ยดีขึ้น
ดร. บัณฑิต ฟังดูฮะ
ก็เต็มที่แล้วนะครับในอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของทางด้าน demand side ก็คือมีการ
บริหารความต้องการประหยัด
ร้องขอให้ ประชาชนก็มามีส่วนร่วมอันนี้ก็เป็นส่วนช่วยทั้งสองทางซึ่ง
ครับ
ก็ทำให้ค่อนข้างเบาใจได้ว่าในวันที่5ถึง12 เนี่ย
12 เมษายนครับ
น่าที่จะไม่มีปัญหาถ้ากรณีที่มันเกิดการซ่อมแซม
ครับ
เลยขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับวันที่ 13 14อะไรเนี่ย
อาจารย์ดูแล้วจะมี บาวเอาไหมบางอีแกตบอกว่าเตือนว่าจะ
ผมไม่เชื่อว่าจะมีเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ดับบางช่วงบางพื้นที่
ก็เรียนท่านรัฐมนตรีอย่างนี้ผมเชื่อว่าด้วยฝีมือของทาง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็หลาย ๆ ส่วนนะครับก็พิสูจน์มาหลายครั้งเหมือนที่ท่านดร.ปิยะสวัสดิ์บอกไปเมื่อสักครู่ในอดีตเราก็เคยผ่านในกรณีที่กำลังการผลิตสำรองเรามีอยู่น้อยแล้วก็สามารถนำพาประเทศชาติไปได้นะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยผมก็คิดว่า
ครับ ครับ ครับ
เหตุการณ์ที่เป็นความสุ่มเสี่ยงอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่เรามาคุยกันแล้วเราก็คิดว่าเราจะต้องเตรียมการ
ครับ
อย่างที่เราได้
600 เมกะวัตต์700 เมกะวัตต์ที่ขาดไปนี่ซีเรียสขนาดไหนอาจารย์มองกลางๆ
600 700เนี่ยผมคิดว่าโดยปกติเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราพูดถึงเมกะวัตต์เนี่ยเป็นเมกะวัตต์ที่ค่าพิกัด
เหลือสำรองแค่นั้น ครับ
ถ้าในยามฉุกเฉินจริงๆเนี่ยเครื่องแต่ละเครื่องสามารถที่จะ up ขึ้นไปได้
ครับ
นะครับเกินไปอีกประมาณ 5% 10% เพราะฉะนั้นถ้ามันฉุกเฉินจริงๆสามารถ run overload ได้เพราะฉะนั้นในกรณีของทางด้าน supply เนี่ยในความเห็นส่วนตัวผมไม่ได้ห่วงมากนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นห่วงในระยะกลางระยะยาวมากกว่าเพราะว่าเหตุการณ์ที่มีการซ่อมแซมท่อก๊าซโดยเฉพาะจากพม่าท่อซ่อมแซมก๊าซธรรมชาติเนี่ยจากพม่าเนี่ยเกิดขึ้นแทบทุกปี
ครับมีข่าวทุกปี
นะครับประเด็นปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่เราได้รับทราบกันจากที่รัฐมนตรีกล่าวไปเมื่อสักครู่
ครับ
แหล่งก๊าซจากแต่ละแหล่งความร้อนไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่
เอามาใช้ผสมกันไม่ได้
ก็ผสมกันได้แต่ว่าแหล่งก๊าซจากอ่าวไทยแหล่งก๊าซจากพม่าภูห้อม LNG มีเนื้อก๊าซที่มีคุณลักษณะไม่เหมือนกัน
คนละแบบ หมายถึงว่าโรงงานผลิตไฟฟ้าเขาออกแบบมาใช้ก๊าซบางประเภทความร้อนแบบนั้นแบบนั้น
เพราะฉะนั้น เราไปจูนโรงไฟฟ้าให้เหมาะกับคุณภาพของก๊าซได้ประเด็นก็คือว่าถึงแม้เราจะพึ่งก๊าซธรรมชาติเยอะแต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดเราดูเนี่ยมันมีหลายแหล่งแต่วันนี้เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ของความมีหลายแหล่งแต่ละแหล่งก็ต้องจ่ายเฉพาะให้กับโรงไฟฟ้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นยามที่แหล่งใดแหล่งหนึ่งมีปัญหาก็ไม่สามารถช่วยเหลือกันได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นนโยบายของกระทรวงที่จะต้องพิจารณาว่า
ครับ ครับ
ถึงเวลาหรือยังที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีระบบที่จะต้องดูว่าปรับปรุงคุณภาพก๊าซไม่ว่ามันจะมาจากแหล่งไหนนะครับเราสามารถปรับปรุงให้เป็นคุณภาพที่เนื้อเดียวกันได้ก็จะไปช่วยแก้ปัญหาเรื่อง
ครับ
NGV ต่อ
ครับ
นะครับเพราะว่า NGV เนี่ยรถบางคันเติมอยู่แถวแถวภาคตะวันออกก็ใช้คุณภาพแบบหนึ่ง
ไม่เหมือนกัน
จูนเครื่องแบบหนึ่งไปเติมแถวตะวันตกก็จูนเครื่องอีกแบบหนึ่งเพราะก๊าซมาจากคนละแหล่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงเวลาหรือยังที่ประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องแก้ไขปัญหาระยะยาวมากขึ้นเพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราพึ่งพาก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้า
ครับ ครับ
มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็น
เดี๋ยวต้องขออนุญาตหยุด เบรกนะครับแล้วจะกลับมาถกกันต่อว่าวิกฤตไฟฟ้าวันที่ 5 เมษายนเนี่ย รับมือได้เต็มที่อย่างไรนะครับ